สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดกันลมกันฝนนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจะ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆขออนุญาตประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ ยี่สิบสอง บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
อ่ะ ในหนึ่งกระสอบมีเป็นทั้งเสื้อค่ะมีเป็นทั้งกางเกงค่ะแล้วก็มีเป็นตัวยาวๆค่ะนางค่ะเป็นกันฝนก็ได้
จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นกันลมก็ดี
ดีค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าบางๆนะลูกค้าจ๋าบางตัวคือเป็นแบบว่าเป็นผ้าล่มสไตล์แบบนี้เลย
จ้า จ้า
นะลูกค้าจ๋าเป็นกันลมกันฝนนะราคา สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นสำหรับหมวดนี้
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าคุ้มนะ
คุ้มมาก
ประหยัดด้วยเกรดเอ
ค่ะ
ด้วยนะคะราคา
จ้า
สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะเรียกได้ว่ากันได้ทั้งลม กันได้ทั้งฝนนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเพิ่มเติมเลย สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้มด้วย ยี่สิบสอง บาทต่อตัวจ้า
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าวันนี้เรามีโอกาสมารีวิว
ค่ะ จ้า
ต้องขายเทศกาลนี้นะ
ยังไงคะ
ตอนนี้มีกี่จังหวัดแล้วนะเจ็ดสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบแปดแล้วน่าจะเจ็ดสิบแปดแล้วก็ว่าได้นะลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบแปดแล้วนะลูกค้าจ๋าเจ็ดสิบเจ็ด
อ่ะ จ้า
เจ็ดสิบแปดจังหวัดแล้วทุกพื้นที่ค่ะนางค่ะทุกจังหวัดค่ะทุกตำบลค่ะทุกอำเภอค่ะทุกหมู่บ้าน
จ้า ค่ะ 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 จ้า
ทุกบ้านเลขที่ทุกวันนี้คือฝนกระจายมากลูกค้าจ๋าฝนตกบ่อยต้องมีหมวดนี้ค่ะนางค่ะ
จ้า ใช่แล้วค่ะ
ต้องมีติดบ้านค่ะเป็นกันลมค่ะเป็นกันฝนค่ะในหนึ่งกระสอบมีเป็นทั้งท่อนล่างค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
มีเป็นทั้งท่อนบนค่ะลูกค้าจ๋าราคาก็คุ้มนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น
จ้า
สามพันสี่ร้อย บาทรับกระสอบนี้ได้
ได้เลยค่ะ
รับกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้มีเสื้อค่ะ มีกางเกงค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือเขาอาจจะมาเป็นชุดก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบไม่ได้การันตี
จ้า
ว่าท่อนบนจะกี่ตัวท่อนล่างกี่ตัวค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นรวมๆนะลูกค้าจ๋าเป็นรวมๆอุ้ยอย่าพลาดนะ
ค่ะ จ้า ค่ะ
นางค่ะอย่าพลาดนะเป็นเนื้อผ้าที่เบาบางด้วย
จ้า
วันนี้กันฝนเลยค่ะนางค่ะ
อุ๊ยอันนี้คู่เขาไหม
อันนี้คู่กันไหม
คู่กันไหม
อันนี้ก็ได้นะถึงจะแบบว่าสีคนละตัวแต่ว่าก็สามารถคู่กันได้
ค่ะ จับแมทได้
อ่ะกันฝนกันฝนค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้า
ได้เลยค่ะ
ชอบเอฟได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ราคาอีกรอบจะนั้นค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า โล ลูกค้าจ๋าโคลัมเบียเยียสิบสอง บาทเท่านั้นจ้า
อ่าเรื่องโทนสีค่ะนางค่ะ
มีมาทุกสีค่ะ ลูกค้าจ๋าสีแดงสีม่วงขอประชันกันหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ม่วงกับส้มอ่ะลูกค้าจ๋าสีแดงสีม่วงสีส้มสีน้ำเงินสีเขียวสีดำสีเหลืองชมพูขาวมีมาทุกสี เรื่องไซส์มีมาทุกไซส์นะคะ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
อย่าค่ะสไตล์ค่ะนางค่ะ
มีมาทุกสไตล์ค่ะ ลูกค้าจะอุ้ยไนกี้ค่ะ
รูปแบบค่ะนางค่ะ
มาหมดค่ะพี่เอลค่ะ อยากเอาแบบไหนคะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะกันฝนไม่ว่าจะกันลมนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่า two in one เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะคุณภาพค่ะนางค่ะ
เกรด เอ เอ
แหลมเกินแหลมเกิน
ค่ะอ๋อแรง
แหลมเกิน
เอาใหม่เอาใหม่สันเอา soft ๆลงบอ
อาเกตค่ะ
เกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ เกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอกระดุมแตกหักซิปแตกหักอาจมีเจอนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าคืออย่ารอช้ากันเลยทีเดียวสำหรับหมวดนี้
จ้า ค่ะ
ราคา สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าชอบแบบได้
ค่ะ ได้
รับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเด่นก็ได้ห้รือชอบกระสอบนี้
ได จ้า
เอฟได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทได้คุณภาพเกรดเอ
ค่ะ
ได้น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วๆไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหนนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ขายช่วงนี้ไม่รู้จะขายช่วงไหนนะ
ค่ะ
เป็นอีกหมวดที่แนะนำขายดีเราบอกต่อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ ลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอีกหมวดที่เราจัดสรรมาให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามหรือว่าลูกค้าที่ขายงานแนวนี้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเป็นคล้ายๆแบบแจ็คเก็ตกันลมได้กันฝนได้นะคะ ลูกค้าจ๋าคลุมแดดก็ได้เด้เป็นผ้าร่มบางๆก็สามารถคลุมแดดได้นะคะ
ได้หมดค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะคือเอาง่ายได้หมดเลย
ได้ค่ะ
ได้หมดเลยในหนึ่งกระสอบค่ะลูกค้าจะได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็ค่ะนะคะผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีขอให้ไซส์ใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลยสำหรับหมวด่นี้
จ้า จ้า ค่ะ ได้ค่ะ จ้า ใช ค่ะ
แล้วคุณสมบัติของเขาเยอะมาก
ค่ะ
ถามหากางเกงก็อยู่ในนี้เสื้อมาค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆนะคะ
จ้า ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
คุณสุภัตตารับกระสอบนี้นะคะ
อ่าคุณพี่สุภัตตารับตะเบอร์ตะเบอร์อีกแล้วขอบพระคุณลูกค้าที่เสียไปนะคะขอบพระคุณพี่สุภัตตาที่รับไปนะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้
เท่านี้ขอบคุณค่ะคือไม่ค้านกันเลยช่วยกันมาก
อ่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะ ลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ แต่ว่ากระสอบนี้มีลูกค้า ซี เอฟ แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะ ต้นทุนต่อตัวเราประมาณการ ยี่สิบสอง บาท ลูกค้าจ๋ามีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกง มีแบบว่ากันลมกันฝนค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะต่อแต่ต้องขอบพระคุณลูกค้าที่เสียไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปหาคู่อีกทีนึงนะ
จ้า จ้า
ว่าคู่ไหนจะอยู่ยังไงนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าลูกค้าจ๋าสินค้าของทางบริษัทบัคหมวดนี้นะลูกค้าจะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะสามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะว่ารับลูกใหม่หนึ่งคนนะคะ คุณ คนคุณเหรอกอนกัน
คุณกรกัน
รับลูกใหม่ค่ะ
อ่ารับลูกใหม่ต่อมือ
อ๋อได้ค่ะ
ต่อมืออีกแล้วขอบพระคุณลูกค้าลูกค้าจ๋าสต็อกของเราตอนนี้ไปเรื่อยๆสามารถเช็คสต็อกด่วนเลยลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดซื้อเยอะลดเยอะแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้ไปเร็วมากเพราะของเขาคุ้มมากค่ะนางค่ะ
ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า
ราคา สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นสต็อกไปเรื่อยๆค่ะลูกค้าจ๋าสต็อกไปเรื่อยๆตอนนี้สามารถเช็คสต็อกด่วนค่ะลูกค้าจ๋าว่ามีกี่กระสอบเหมาเลยได้นะ
จ้า
เหมาเลยได้นะ
ป๊าด
เหมาเลยเหมาได้ค่ะลูกค้าจ๋าเหมาได้เหมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะราคากันนะคะ
ค่ะ สามพันสี่โอ้ยังเบาราคาบ่จบ
คุณภาพกันนะคะ เอาบ่
เศร้าเศร้าแล้ว
ใช่บ่บ่
เศร้าเบาแล้ว
เอาไม่ตัว
สามพันสี่ร้อยบาทค่ะเกรดเอค่ะ
ราคาค่ะ คุณภาพค่ะ แฟชั่นค่ะ
มีมาในนี้หมดค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้เป็นของคุณพี่สุภัตตานะคะ
ใช่ค่ะคุ้มคุ้มยั่วยั่วนะค่ะคุ้มคุ้มยั่วยั่วนะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะลูกค้าจ๋าซื้อสองหมื่นอ่ะได้ลดเลย
ใช ค่ะลูกค้าจ๋า ค่ะ จ้ะ
หนึ่งพัน บาทนะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคของเราด้วยนะค่ะ
ค่ะ ใช แล้ว อุ๊ยยี่สิบสองบาทป้ายห้อยค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าดเรื่องแบรนด์ยี่ห้อก็มีคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋ามีคล้ามาเลยนะคะ แบรนด์ยี่ห้อของเขาไซส์ก็คละไซส์มาจ้า
ใช่ค่ะอ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการ
ค่ะ จ้า
ส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดชุดกันฝนกันลมนะลูกค้าจ๋ากันหนาวอาจจะไม่ได้นะลูกค้าจ๋าก็แล้วแต่สะดวกนะคะ
จ้า
อ่ะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ ยี่สิบสอง บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram ค่ะ สำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ